บาร์มี่รีแอควันนี้จะพาทุกคนมาดูขบวนรำแห่เทียนของน้องๆจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีในงานแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีประจำปี 2567 ค่ะซึ่งเป็นอีกหนึ่งขบวนเลยที่ครองใจผู้ชมและตั้งตารอคอยในทุกๆปีนะคะและวันนี้ก็จะมาดูพร้อมๆกับทุกคนเลยว่าขบวนรำของน้องๆวิทยาลัยพยาบาลจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะเริ่มเลย ตราสัญลักษณ์หนึ่ง
ดอกไม้ยกขึ้นพิงขาขันสมมายกขึ้นใส่เก่า
อุ้ย
เมื่อนี้ผู้ข้าทั้งหลาย
อุ้ย เสียงดนตรีคนเสียงเพลงขนลุกมากอุ้ย
นายถวยลา อยากสิได้แสดงนาฏจริยา
ชุดสวยมาก
นบน้อมบูชาอภิวันทนาบูชาพระแก้วห้าพระองค์
ชอบ ชอบสบายสีเขียวมินมาก
ศิลาการกราบลง
สะดุดตาแล้วก็แบบเด่นมากแล้วมันตัดกับสีเหลืองได้แบบ
ว่าสาธุ สาธุ
สีสวยอ่ะ
สาธุ ก็ข้า
อุ้ยเพลงขนลุกมากเลยอ่ะขลังมาก พี่ๆช่วยขึงผ้าปูหน่อยค่ะ อุ้ยดนตรีเพราะมากเลยอ่ะ นุ่มหูเวอร์ อ๋อ โอ้ยข้างหลังก็เป็นชุดสีม่วงหรือชมพูอะข้างหลังไม่เห็นไม่ชัด
นาคารัง วังเวียงเจียงทอง
อู้
นาทีลำคองทารารินไหล
เสียงนักร้องผู้หญิงคือเสียงเย็นมาก
ถ้าธรรมแห่งปราสาท
เสียงแบบเย็นเสียงแบบ
สดาดุจสี
จับใจมาก
สง่าดาวดงพงไพ
อู้
คีรีสูงประดับมณีสีสลาย
เสียงแบบ
ศรัทธา พระไทยและไทยประชา
อื
แก่แผ่นหินหูปองค์พระปฏิมา
ม
นบน้อมบูชาสักกาพุทธคุณ
เออ การจัดโซนของน้องๆวิทยาลัยพยาบาลดูเป็นระเบียบดูเป็นแบบเอ้าอุ้ยผ้า พี่ๆช่วยมาขึงผ้าหน่อยค่ะ จัดโซนดูเป็นแบบระเบียบดูแบบสะอาดตาคลีนมากๆแล้วยิ่งผ้าสีขาวข้างล่างไม่รู้ว่าผ้าสีขาวดูคลีนกว่าหรือว่าน้องคลีนกว่ากันแต่ว่าน้องน่าจะคลีนกว่า โซนสะอาดมาก
กับแก้วบัวบาน
เสียงนักร้องทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายคือแบบ
ทหารคาถายาตรา
นุ่มหูมากดนตรีอะไรอีก
บารมีพระจักรีวงศ์ป่องนาคราสถา
เออ
ปนาอุบลราชธานี
มีการย่อระดับ
องค์พระแก้วมิ่งศิลามณีดุจแสงสุรีส่องอุบลให้
ขอบคุณพี่ๆที่มาขึงผ้าให้น้องๆนะคะ อ่า อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยท่าเก๋ เขาแบบ feel เหยียบย่องเวอร์ เฮ้ยท่าเก๋มากอันนี้ชอบชอบ
ก่อนประนม นกไม้ วางเต้าเกศา เบญจมรัตนาพระปฏิมา
หูแล้วเสียงผู้ชายผู้หญิงเข้าคู่กันคือแบบ
เมืองบาน
ส่อง
ละมุนหูมาก
สถาน มงคลดลสุขศร้
โอ ย เปลี่ยนีโซนได้ยังสะอาดเลยอ่ะเปลี่ยนโซนยังสะอาดเลย
อุบลราชธานี ประชาชี ให้สุม
โอ้ช่องไฟสวยมาก
เย็น
ต้องโพยภัย
อืม
ปัดเป่าอันตรายผู้อันตรายบ่ให้มาผ่าน
อุ้ยแต่มองแบบนี้เหมือนแบบ เหมือนจับวางเหมือนกันนะ ช่องไฟอะไรต่างๆการรำคือแบบ
ช่วยรา
เหมือนจะเท่ากันหมดเลย
สำราญส่องฟ้าและจักรวาลให้เมืองบัวบานหุ่งแสงพระธรรม พระประทับณบุษบกกนกงามสี ประสิทธิเรื่องฤทธีธรา
ดูแบบเรียบหรูอ่ะคือแบบ
พุ ทธองค์
เขาเรียกอะไรอะน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ไฮแฟชั่นเออ
มาลีบุษบงท่านจงกลแก้วประดับประดา น้อมวันธนาสิริกาวกับ
แต่สบายสีเขียวมิ้นท์อันเนี้ยคือแบบ
องค์พระแก้ว
ทำให้ดูมีอะไรทำให้ดูแบบโอ้โหแบบโดดเด้งขึ้นมาเลยอ่ะ เออ อู้ เออ
รุ่งเรืองแจ้งแสงสีด้วยบารมีพระแก้วหาพระองค์ บรมราชสรรพสิทธิประสงค์เตรียมบุษบงกาบลงวันทาเตรียมบุษบงกาบลงวันทา
อู้เพลงเพราะมาก อืม
ดอกไม้พระแก้วไพฑูรย์ให้สุขสมบูรณ์เพิ่มพูนโภคา
เออ
เกียรติสีมังคลาโชคชัยไหลมาอย่ามีมองมน
ฟิลรำแบบลักชู รำแบบเรียบหรูนะคะ
โชคชัยไหลมาอย่ามีมองมน ดอกไม้ตั้งไว้เป็นแถวขอไหว้พระแก้วจากแก้วโเมนแคล้วคลาดจากโพยภัยเวรบ่มีลำเค็นจากมวลหมู่มารบ่มีลำเค็นจากมวลหมู่มาร
เวลาน้องๆหมุนยังดูละมุนเลยอ่ะโอ้
พระแก้วบุษราคำนั้นงามเลิศล้ำดุจดังแท่นลอเหลืองอ่อนประกายแสงทองสถิตอยู่หอของวัดสีทองสถิตอยู่หอของวัดสีทอง
หวานมาก
พระแก้วขาวเพชรน้ำค้างส่องแสงสว่างปราบไล่ภัยรี สิ่งใดที่ไม่มีดีขอบารมีปัดป้อง
เขาดูนุ่มเขาดูหวานไปหมดเลยอ่ะ
ขอบารมีปัดป้องคุ้มครอง สิบนิ้วไหว้วอนเทวันพระแก้วนิลการเสริมสุขสมปอง
อุ้ยโซนนี้สวย
ฝูงหมู่เหล่าญาติพี่น้องขอบารมีร่างกายแข็งแรง โรคภัยอันใดร้ายแรงอย่าได้กำแหงลุกลามเถิดเอ่ย
อุ้ย วีอุ้ย มุมนี้สวยกว่า
โรคภัยอันใดร้ายแรงอย่าได้กำแหงลุกลามเถิดเอ่
อุ้ยแล้วมุมกล้องดีมากอันนี้อุ้ยวีความ เฮ้ยมุมนี้สวยมาก
ยส่อง สุรแสงฤทธิสำแดงแจ้งฟ้าแดนอุบล
อุ้ยมุมนี้ดีมาก ดูมีมิติดูมีแบบ
เจริญราชประชาชนหัวดนส่องสี
อุ้ยแล้วเพลงอุ้ยแล้วเพลงตรงนี้เพอจัง อู้
แสงอาทิตย์สุริยาม่านฟ้าที่คำพอแสงธรรมงามอมรเกียรติขจรปัตตภี
โอ้ยน้องคนหน้าคือแบบ นางพญาอยู่นะ โหมุมนี้ดีมากเลยอ่ะ
สุริยะพลังงานรากฐานบ้านเมืองน้ำไฟรุ่งเรืองเด่นประเทืองธานี
โอ้ยหมุนเปลี่ยนโซนยังสวยเลย
เทียนพรรษาประทีปทองพี่น้องได้มาชมรื่นรักอภิรมย์บุญนิยมสุขศรี
แช่มชื่นสุข
อื ม
ใจ
เข้าคู่
ฤทัยไมตรี อุบล ราชธานี
นั้นดีล้น
ดังบัวงอกงามจากฐานร่างพรหม
อยากเห็นสบายใกล้ๆจังเลย
หอมชื่นชม
พิรมหฤหร
อืมทำไมมีของทำไมเหมือนดนตรีภาคใต้ อุ้ยเหมือนเพลงแบบ เออมโนราบูชายัน เอออุ้ยแล้วถ้ามีความใต้หน่อยๆอุ้ย เออใต้เลย อู้เก๋ เอ้ย เอ้ยดูมีอะไรอ่ะ อุ้ยเก๋มากดูใต้เลย feel แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ทูตวัฒนธรรมปะ อุ้ย เคยเห็นแต่หมอลำวันนี้มาเห็นพยาบาลรำค่ะโอ้โหประทับจิตประทับใจนะคะน้องๆจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์ วิพอมีท่อนแบบภาคใต้เข้ามาดูแบบดูทำให้ขบวนแบบน่าสนใจและมีอะไรมากแล้วว้าว แล้วดนตรีคือเพราะเลย อุ้ยแล้วข้างหลังก็เพราะกันมาก อู้ อ่าจบแล้ว โอ้ยจบก็สวยมาก จบแล้วค่ะ เดี๋ยวดูก่อนเราจะมีขึ้น end credit ไหม อ่า สวยมากสวยมากสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะน้องๆ เป็นผลงานของน้องๆจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็บอกได้เลยว่า ประทับใจและรู้สึกว่าทำไมจบเร็วจังคะแบบ อยากดูอีกเรื่อยๆให้น้องเดินรำมาอีกได้ไหมเดินรำแบบยาวๆเลยคือดูได้เพราะว่า ความรู้สึกแบบที่ดูน้องๆอันนี้เป็นครั้งแรกที่ดูแล้วก็รู้สึกแบบ เพลงนุ่มละมุนหูเสียงนักร้องชายนักร้องหญิงคือแบบยิ่งตอนประสานกันนะโอ้โห เหมือนฉันอยู่ในสวรรค์แล้วก็ ขบวนรำของน้องๆนะ เรียบง่ายแต่หรูแพงคลีนมากการจัดแถวการจัดระเบียบท่าทางอะไรต่างคลีนมากแล้วก็ หน้าน้องสวยมากและอีกอย่างหนึ่งที่ชมมาตลอดก็คือสบายสีเขียวมิ้นท์ คือสบายอะไรคือแบบการจัดวางสีชุดคือแบบทำให้สบายอะดูเดทเอ้ยดูไม่ใช่ดูเดทดูโดดเด่นขึ้นมาทำให้ดูแบบถ้าเป็นอาหารก็คือไม่เลี่ยนรู้สึกว่ากินได้เรื่อยๆแล้วกินได้อีกอยากดูน้องๆอีกจริงๆคือประทับใจมากๆแล้วก็น้องๆขบวนหลัง เห็นไกลๆแต่รู้สึกแบบว่า พร้อมเพรียงแล้วก็สวยงามเป็นระเบียบไม่แพ้กันยิ่งตอนท่อนภาคใต้และท่อนภาคใต้ จึงใจจริงๆคือไม่คิดว่าจะมีอะไรแบบรู้สึกความแปลกใหม่มาให้ดูอะไรเงี้ยซึ่งไม่รู้นะว่าเคยมีใครทำหรือเปล่าแต่อันเนี้ยดูครั้งแรกรู้สึกแบบโอ้เลิศดูมีอะไรแล้วแบบ เก๋ เนี่ยแหละเหมือนแบบกินขนมแล้วซ่อนแบบสอดไส้ข้างในอีกทีนึงทำให้เราอู้ว้าวคือขอชื่นชมน้องๆเลยแล้วก็ทีมเบื้องหลังทุกคนทั้งอะไรนะ choreograph คนปล่อยท่าคนต่อลายลำอะไรต่างๆชื่นชมแล้วก็ขอชื่นชมน้องๆมากๆว่าถ่ายทอดผลงานที่ครูอาจารย์สอนมาได้ดีมากๆเลยก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็จะเป็นอีกขบวนหนึ่งค่ะที่จะรอติดตามในปีหน้านะคะแล้วก็ ถ้ามีโอกาสอาจจะไปชมด้วยตัวเองนะคะแล้วเจอกันนะคะคนอุบล